แชมป์คาราเต้ไร้พ่าย สี่ร้อย ศึก เทพบุตรสังหาร ระบบความปลอดภัยที่แข็งแกร่งที่สุด สู่ผู้ชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลของโคนัน วันนี้เราจะมาย้อนรอย เส้นทางที่ทำให้ผู้ชายที่ชื่อว่าเคียวโงคุมาโคโตะจากคนธรรมดา กลายเป็นคนที่ทุกคนก็ต่างต้องกลับมานั่งคิดกันครับ ว่าเขามีสายเลือดของชาวไซย่าหรือฉีดเซรุ่ม super soldier หรือเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าทำไมเขาถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ เราจะมาย้อนดูความเหนือมนุษย์ของเคียวโงคุมาโคโตะกันครับ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกกันครับว่าคลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพราะว่าอยากแซวความเวอร์ของคุณมาโคโตะล้วนๆครับ ฟังเอาสนุกสนุกแล้วกันนะครับ ถ้าขาดตกหรือผิดพลาดอะไรไป หรือใครอยากขยี้อยากแซวอะไรเพิ่มเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันเลย เคียวโงคุมาโคโตะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม คดีหน้าร้อนอันตรายของโซโนโกะครับ ซึ่งในตอนแรกที่เขาปรากฏตัวออกมาในฐานะลูกชายของเจ้าของโรงเตี๊ยมที่พวกโซโนโกะกำลังพักกันอยู่ครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงปิดเทอม เขาก็เลยมาช่วยงานที่โรงเตี๊ยมอย่างพวกงานบริการนะครับ โดยภาพลักษณ์ของคุณมาโคโตะในตอนแรกเนี่ยก็เป็นผู้ชายผิวแทนใส่แว่น เงียบขรึม พูดน้อย ท่าทางของเขาเนี่ยดูไม่เป็นมิตรเลยครับ เขาดูเป็นพนักงานที่บริการใช้ไม่ได้เอามากๆครับ ทั้งเสิร์ฟอาหารด้วยท่าทางที่ดูไม่เต็มใจ วางถ้วยชามต่างๆก็เสียงดังอีก ทำเอาโซโนโกะตอนนั้นเนี่ยเหม็นหน้าเขาไปเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ service โซโนโกะอยู่ห่างๆนะครับ เพราะมันมีช่วงหนึ่งครับที่รันโคนันแล้วก็โซโนโกะยืนอยู่บริเวณหน้าโรงเตี๊ยมที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็กำลังฝนตกครับ คุณมาโคโตะแกก็แอบเอาร่มมาวางไว้ให้ ทำเอาโคนันแซวเลยครับว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะชอบพี่โซโนโกะอยู่ก็ได้ แต่โซโนโกะก็ตอบกลับมาครับ ซึ่งอยากจะให้ทุกคนเนี่ยจำคำพูดของโซโนโกะตรงนี้มากๆ เขาบอกว่าฉันไม่เอาหรอกคนผิวแทนแบบนั้นเนี่ยเป็นไงล่ะครับ แล้วตัดภาพมาดูตอนนี้เนี่ยรักกันดีจริงๆ ซึ่งในคดีนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นความเก่งของคุณมาโคโตะแล้วครับ เพราะคนร้ายในตอนนี้เนี่ยเขากะจะฆ่าโซโนโกะแต่ก็ได้คุณมาโคโตะมาช่วยไว้ทัน เอาแขนมารับมีดเอาไว้ แล้วก็โชว์ทั้งเข่าทั้งศอกทั้งเตะจนคนร้ายลอยกระเด็นไปเลย เราก็ได้รู้ตัวจริงของเขานอกจากลูกเจ้าของโรงเตี๊ยมครับ ตัวจริงของเขาเนี่ยก็คือกัปตันชมรมคาราเต้ของโรงเรียนมัธยมไฮโดครับ ฉายาของเขาก็คือเทพบุตรสังหารเคียวโงคุมาโคโตะ ถึงต้นคลิปเนี่ยผมจะบอกไปว่าจากคนธรรมดา แต่จุดเริ่มต้นของคุณมาโคโตะเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนธรรมดามาตั้งแต่แรกแล้วครับ ถ้าจะให้พูดเห็นภาพง่ายๆก็คงจะเป็นเปิดตัวมาพี่แกก็เวลเกือบจะตันแล้วครับ แต่ถ้าเอาความเก่งระดับที่เตะคนร้ายจนกระเด็นมันก็ถือว่ายังเบเบนะครับรันเองก็ทำให้เห็นอยู่เป็นประจำ ถ้าจะให้พูดก็ถือว่าตอนนี้แกยังเป็นมนุษย์อยู่ครับถัดมาอัพระดับความเวอร์ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ในตอนที่ สองร้ ร้อยแปดสิบแปด คดีความจริงของวันวาเลนไทน์เป็นตอนที่รันโคนันแล้วก็โซโนโกะไปเรียนการทำช็อกโกแลตที่บ้านพักกลางหิมะครับซึ่งมันก็ดันไปพัวพันกับคดีเข้าเหมือนทุกทีโดยสถานการณ์ในบ้านพักตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดเลยครับคุณลุงสองคนนี้เขาเป็นนักล่าสัตว์ซึ่งความจริงของเขาก็ถูกเปิดเผยเมื่อหลายปีก่อนเขาได้ใช้ปืนล่าสัตว์ยิงคนเข้าครับจากตอนแรกที่พวกเขาคิดว่ายิงหมาป่าแต่เปล่าเลยครับมันคือคนพอถูกเปิดเผยความจริงทั้งหมดเนี่ยเขาก็มีความคิดที่จะจัดการทุกคนที่อยู่ในบ้านพักแห่งนี้ครับเพื่อที่จะปิดปากทั้งลุงโมริโซโนโกะรันโคนันหรือแม้แต่แขกคนอื่นๆณตอนนั้นเนี่ยเข็มยาสลบของโคนันก็ใช้กับลุงโมริไปแล้วครับรองเท้าเพิ่มพลังเตะก็ไม่มีลุงโมริก็กำลังนิทราอยู่คนที่พอจะพึ่งได้มากที่สุดตอนนั้นก็คือรันครับแต่มันก็ยากมากๆเลยเพราะคนร้ายมีถึงสองคนมีปืนสองกระบอกแขกคนอื่นๆก็เยอะครับมันเลยทำให้รันเนี่ยขยับตัวได้ยากมากๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนร้ายแกก็โหดมากครับแกบอกให้โซโนโกะหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็แทงรันที่อยู่ข้างๆโซโนโกะก็ตกใจแล้วก็กลัวมากๆครับแต่จังหวะนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นหนึ่งในคนร้ายก็ออกไปดูครับแต่ก็ถูกถีบกระเด็นกลับเข้ามาในบ้านก็มีผู้ชายคนหนึ่งใส่หมวกใส่แว่นตาสกีเดินเข้ามาในบ้านพักดูยังไงก็คือคุณมาโคโตะนี่แหละครับแน่นอนครับว่าคนร้ายเห็นเพื่อนของตัวเองโดนถีบจนปลิวเขาก็หยิบปืนขึ้นมาขู่ครับเขาบอกว่าถ้าขยับเข้ามาอีกก้าวเนี่ยเขาจะยิงแต่คุณมาโคโตะก็ไม่กลัวครับแกเดินเข้าไปเรื่อยๆจนโซโนโกะต้องบอกว่าอย่าขยับเข้าไปถ้าขยับเข้าไปเนี่ยจะโดนยิงเอานะแต่แกก็ตอบกลับมาครับว่าไม่ต้องห่วงถ้าดูทิศทางของปลายกระบอกปืนกับการขยับนิ้วที่เหนี่ยวไกจะสามารถหลบกระสุนได้อย่างแน่นอนหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายเขาก็ยิงปืนใส่คุณมาโคโตะซึ่งแกก็หลบได้จริงๆครับจังหวะที่คนร้ายกำลังตกใจคุณมาโคโตะที่แกหลบกระสุนปืนที่ยิงจ่อๆแบบนั้นรันก็เข้ามาข้างหลังคุณมาโคโตะก็เข้าไปข้างหน้าแล้วก็โดน double ลูกเตะที่แรงที่สุดในโคนันไปครับผมว่าลูกเตะของสองคนนี้เนี่ยมัน damage โคตรเยอะเลยนะครับรันก็ว่าเยอะแล้วเจอคุณมาโคโตะเข้าไปคนร้ายแกตายไหมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าทฤษฎีของคุณมาโคโตะที่เขาบอกมาเนี่ยว่าการที่ดูทิศทางปลายกระบอกปืนบวกกับการขยับนิ้วที่เหนี่ยวไกมันสามารถทำได้จริงไหมหรือที่มันทำได้เนี่ยก็เพราะว่าคนคนนั้นคือเคียวโงคุมาโคโตะกันแน่แต่ทว่ามันก็มีอีกคนหนึ่งครับที่เขาสามารถหลบกระสุนได้เหมือนกันคนคนนั้นก็คือรันครับแต่ในกรณีของรันเนี่ยมันคือหลบกระสุนปืนพกครับที่มีความช้ามากกว่าปืนไรเฟิลที่คุณมาโคโตะแกหลบได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่สามารถหลบกระสุนไรเฟิลที่จ่อระยะประชิดขนาดนั้นได้ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยเคียวโงคุมาโคโตะแกเริ่มจะไม่ใช่มนุษย์แล้วครับด้วยความเวอร์ระดับถัดไปที่เราจะมาคุยกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าแกไม่ใช่มนุษย์แล้วครับแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราแวะไปดูระหว่างทางกันก่อนดีกว่าครับในตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัน โคนัน และก็โซโนโกะกำลังถูกแก๊งโจรยากุซ่าประมาณ ห้าสิบ คน อาวุธครบมือไล่ฆ่าครับ ฟังไม่ผิดครับ ห้าสิบ คน รันก็พยายามจะต่อสู้เพื่อปกป้องโคนันกับโซโนโกะครับแต่มันก็ไม่ไหวจริงๆหนึ่งต่อห้าสิบใครจะไหวนะครับแต่แล้วเคียวโงคุมาโคโตะก็ปรากฏตัวขึ้นครับถึงแม้ว่ารันคนเดียวเนี่ยจะไม่ไหวแต่ถ้าบวกคุณมาโคโตะเข้าไปด้วยสองต่อห้าสิบเนี่ยก็สบายๆเลยครับกว่าตำรวจจะมาถึงตรงนั้นเนี่ยก็ประมาณสิบนาทีไปแล้วครับรันก็หอบเลยครับแต่คุณมาโคโตะเนี่ยแกยังชิวๆอยู่เลยนะส่วนตัวแล้วตอนที่ทำให้ผมต้องกลับมานั่งคิดว่าคุณมาโคโตะแกยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าก็น่าจะเป็นตอนที่แฟนๆโคนันยกให้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องก็คือตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าครับเคียวโงคุมาโคโตะปะทะจอมโจรคิดตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่โซโนโกะพาคุณเคียวโงคุมาให้พ่อกับแม่รู้จักครับแต่ระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันโซโนโกะก็ได้รับโทรศัพท์จากรันครับว่าจอมโจรคิดกำลังเล็งอัญมณีของคุณลุงจิโรคิจิอยู่มันก็เหมือนทุกทีนะครับแต่คราวนี้เนี่ยคุณมาโคโตะเขาอยู่ตรงนั้นด้วยโซโนโกะที่รู้ว่าท่านคิดกำลังจะปรากฏตัวขึ้นก็ดีใจออกหน้าออกตาครับจนคุณมาโคโตะแกเริ่มสงสัยทางด้านของคุณลุงจิโรคิจิที่ดูแลอัญมณีเนี่ยตอนนี้แกก็เริ่มจะหมดมุกแล้วครับเพราะว่าตู้เซฟหรือระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหนจอมโจรคิดก็สามารถขโมยไปได้หมดเลยครับระหว่างที่คุณลุงแกกำลังสิ้นหวังเนี่ยคุณมาโคโตะก็ปรากฏตัวขึ้นโดยการซัดบอดี้การ์ดมืออาชีพเป็นสิบคนซะอยู่หมัดครับคือสู้คุณมาโคโตะไม่ได้เลยแกเล่นเตะซะจนกำแพงพังเลยครับคุณมาโคโตะแกก็ขอคุณลุงจิโรคิจิครับว่าขอให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคืออยากจะใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเนี่ยจับจอมโจรคิดนั่นแหละครับแต่ลุงแกก็ปฏิเสธไปแต่ก็ได้รับโทรศัพท์จากโซโนโกะคุณลุงแกก็ถามครับว่าแฟนคนนี้เนี่ยเป็นคนแบบไหนได้ยินมาว่าเป็นนักคาราเต้ด้วยนี่โซโนโกะก็ตอบกลับมาครับว่าเขาไม่ใช่นักคาราเต้ธรรมดาแต่เป็นคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของคาราเต้ครับแข่งมาแล้วทั่วโลกสี่ร้อยศึกไม่เคยแพ้เลยสักครั้งเดียวครับเป็นคนที่จู่โจมเร็วเหมือนกับสายฟ้าแลบจนไร้ศัตรูพอลุงจิโรคิจิแกได้รู้สรรพคุณของคุณมาโคโตะแล้วเนี่ยเขาก็ช็อกไปเลยครับและมันก็เกิดเป็นไอเดียแปลกๆของลุงแกขึ้นมาครับคือให้เอาอัญมณีเนี่ยไปคล้องคอคุณมาโคโตะเอาไว้แล้วก็ให้คุณมาโคโตะอยู่คนเดียวเรียกได้ว่าเป็นวิธีที่เรียบง่ายตรงไปตรงมาใช้ความเทพของคุณมาโคโตะเป็นจุดแข็งในการป้องกันจอมโจรคิดครับซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของอีกหนึ่งฉายาของคุณมาโคโตะระบบความปลอดภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซึ่งมันก็มีคลิปที่ยืนยันความเวอร์ของคุณมาโคโตะอยู่ครับเป็นคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้ขณะทดสอบความเทพของคุณมาโคโตะโดยการให้คนจำนวนสิบเอ็ดคนเล็งปืนพกไปที่คุณมาโคโตะครับโดยใช้กระสุนบีบีกันจ่อยิงในระยะประชิดครับประชิดที่ว่าเนี่ยคือจ่อๆเลยถ้าเราอิงจากคำพูดของรันแล้วก็การโชว์เทพของคุณมาโคโตะในตอนแรกที่เขาสามารถหลบกระสุนไรเฟิลได้ในระยะใกล้แต่ถ้าเป็นปืนพกความเร็วของมันเนี่ยมันไม่เท่าไรเฟิลก็จริงครับแต่ถ้ามันจ่อรอบด้าน แล้วก็มีมากถึง สิบเอ็ด คน ยิงเข้ามาพร้อมกัน ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยยังพอมีความเป็นคนอยู่ ดูยังไงก็ไม่รอดครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่คนทั้ง สิบเอ็ด คนเหนี่ยวไกปืนรัวกระสุนใส่คุณมาโคโตะ ก็คือแกจับกระสุนได้หมดเลยครับ โคตรเทพ มันทำให้ผมนึกถึงฉากหนึ่งในดราก้อนบอลเลยครับ มันเหมือนกับฉากที่โกฮังเนี่ยจับกระสุนได้ด้วยมือเปล่า ยังไงอย่างนั้นนะครับ แต่ในกรณีของโกฮังในดราก้อนบอลเนี่ยแกมีสายเลือดของชาวไซย่าครับ มันก็เลยไม่แปลกเลยที่เขาสามารถทำแบบนั้นได้ แต่ก็ไม่แน่ใจครับว่าอาจจะมาจาก skill ส่วนตัวที่พี่แกเทพอยู่แล้ว หรือได้ buff มาจากความหึงที่โซโนโกะไปกรีดกราร์ดใส่จอมโจรคิดด้วย แต่ถ้าถามส่วนตัวแล้วเนี่ยมันก็น่าจะสองอย่างผสมกันนะครับ แต่พอถึงในจุดที่คุณมาโคโตะกับจอมโจรคิดเนี่ยจะต้องสู้กัน เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ ถึงแม้ว่าจะป้องกันความเหลี่ยมของคิดไม่ได้ แต่ก็ทำให้ท่านคิดแกต้องเหงื่อตกแล้วก็หน้าเหวอแล้วเหวออีกครับ จากการที่คุณมาโคโตะเนี่ยแกทั้งเตะแล้วก็ต่อยเสาจนพัง แล้วก็ใช้เสาที่ตัวเองทำพังเนี่ยมาเป็นแท่น super jump เพื่อกระโดดไปจับจอมโจรคิดครับ ตอนนี้ที่ดูเนี่ยคือแกไม่ใช่คนธรรมดาแล้วครับคุณมาโคโตะแกได้เป็นตัวบั๊กของเรื่องไปแล้ว ถ้าถามว่าต่อยเสายังพัง ถ้าต่อยคนมันจะขนาดไหน มันก็มีกรณีที่เราได้เห็นอยู่เหมือนกันครับ คนแรกก็คือเซรานั่นเอง ในตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เซราแกไปกอดคอโซโนโกะครับ คือคุณมาโคโตะเนี่ยแกก็มาเห็นพอดี แน่นอนครับว่าคนที่ไม่รู้จักเซราเป็นการส่วนตัวเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเซราคือผู้ชายครับ คุณมาโคโตะก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน พอเห็นเซราที่เป็นผู้ชายกอดคอโซโนโกะ แกก็เลยฉุนขาดครับ แล้วก็เข้าไปโจมตี เซราที่ตัวเองก็เป็นคนไม่ยอมคนครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมีคนเข้ามาหาเรื่อง บวกกับตัวเองเนี่ยก็มีศิลปะป้องกันตัวอย่างจิคุนโด ก็เลยไม่ได้กลัวคุณมาโคโตะเลยครับ สุดท้ายก็ซัดกันไปหมัดสองหมัด แต่ด้วยความที่เป็นคุณมาโคโตะ คนที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนะครับ แกก็ใช้ลูกเตะใส่เซระ ซึ่งเซระก็เก่งมากครับ เขาก็บล็อกลูกเตะของคุณมาโคโตะได้ทัน แต่มันก็เหมือนเป็นลูกเตะที่เจาะเกาะนะครับ ถึงจะบล็อกทัน แต่มันก็เหมือนทะลุการ์ดของเซระไปอยู่ดีครับ ตัวเซระเนี่ยคือกระเด็นไปไกลเลย สีหน้าตอนนั้นเนี่ยก็คือแทบจะร่วงนะครับ แต่ก็โชคดีครับที่รันมาห้ามไว้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยเซระน่าจะแย่ครับ คิดดูแล้วกันครับว่าเตะเสายังพังเนี่ย เตะคนจะไปเหลืออะไร อีกคนที่เป็นเครื่องยืนยันว่าพลังกายภาพของคุณมาโคโตะเนี่ยมันเหลือล้นจริงๆ ก็คือจอมโจรคิดคนดีคนเดิม โดยใน The Movie ยี่สิบสาม พวกเขาก็ได้ปะทะกันอีกรอบครับ ในกรณีของเซระเนี่ยโดนถีบแต่บล็อกทัน แต่ในกรณีของท่านคิดเนี่ยเขาก็โดดถอยหลังหลบแรงหมัดได้ส่วนหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าเตะกับต่อยเนี่ยจะต่างกัน แต่คนที่โดนเนี่ยก็คืออาการเดียวกันเลยครับ ก็คือกระเด็นลอยไปทั้งคู่ สีหน้าของพวกเขาเนี่ยก็คือแบบเดียวกันเลย เซระได้รันมาห้ามไว้ คิดเองถ้าไม่ได้โคนันเตะบอลมาช่วย ก็น่าจะแย่เหมือนกันครับ คนที่พอจะต่อสู้กับคุณมาโคโตะได้ ก็ดูเหมือนจะมีแค่คนเดียวครับเฮสลีย์จาโมรุดิน ถ้าอ่านชื่อผิดเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับ เขาเป็นหัวหน้าบอดี้การ์ดใน The Movie ยี่สิบสาม แล้วก็เหมือนจะเป็นนักคาราเต้ตัวท็อปของสิงคโปร์เลยด้วย ซึ่งในช่วงท้ายของ The Movie เนี่ยเราก็ได้เห็นพวกเขาทั้งสองคนปะทะกันครับ คุณมาโคโตะตอนนั้นเนี่ยก็แบกโซโนโกะอยู่ด้วย แต่ก็เอาชนะไปได้ไม่ยากครับด้วยหมัดเอาจริงของเขา คือน่าจะเป็นหมัดที่แกดูเอาจริงที่สุดแล้วครับ เพราะว่ากำลังปกป้องโซโนโกะอยู่ ชกเข้าไปเต็มๆที่ท้องของคุณเฮสลีย์จาโมรุดิน ครั้งแรกที่ดูเนี่ยนึกว่า One for All ครับ จนตัวเขากระเด็นลอยหายไปเลยครับ เซรากับคิดที่โดนเนี่ยยังแค่กระเด็นครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือลอยหายไปเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเส้นทางจากคนธรรมดา สู่ยอดมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลโคนันครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะแทรก part ของความรักของคุณมาโคโตะกับโซโนโกะไปด้วยเลย แต่ก็เก็บไว้คราวหน้าดีกว่าครับ ถ้าใครอยากฟังเนี่ยก็คอมเมนต์บอกแล้วกัน คุณมาโคโตะแกก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆครับ ทั้งรูปลักษณ์หรือว่านิสัยซื่อๆของเขาเนี่ยชอบตั้งแต่ตอนแรกที่เขาออกมาเลยครับ ตอนที่เขาออกมาเนี่ยก็เก่งมากๆแล้ว ซึ่งก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ในระดับที่ใกล้ๆกับรันในตอนแรก แต่พอเขาได้มีบทบาทออกมาเรื่อยๆเนี่ย คุณมาโคโตะแกแข็งแกร่งหลุดโลกไปแล้วครับ ไม่ต้องเทียบกับใครแล้ว เหมือนเดิมครับ ถ้าอยากพูดคุยเกี่ยวกับคุณมาโคโตะ หรือฉากไหนที่ทำให้คนดูอย่างเรา คิดว่าคุณมาโคโตะเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ